วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อง PIMTARA สวัสดีค่ะลูก วันนี้คุณแม่จะมาสอนน้อง PIMTARA ท่อง flashcard นะคะ ภาษาไทย พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวค่ะ อันนี้ก็เราได้มาฝึกกันประมาณเป็นเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าน้องธาราจะเข้าใจมากแค่ไหนค่ะ ธารา ไหน กอไก่กับขอไข่ลูก ไหนกอไก่อยู่ไหน นี่นะคะ ให้น้องหยิบ ไหนกอไก่คะ กอไก่อยู่ไหน กอไก่ค่ะลูก ไหนกอไก่ อ่ะหยิบกอไก่ค่ะ ไหนกอไก่คะ หยิบกอไก่ก่อน ไหนกอไก่ อ่ะ ไหนกอไก่ ไหนกอไก่ อ่ะ เร็ว อ่ะกอไก่อยู่ไหน โอ้โห อันนี้อาจจะมั่วหรือเปล่าคะ เอาใหม่ค่ะ เอาไปกินเลยไก่มาค่ะ ไหนลองเทสมั่วสิ ลองเทสมั่วสิ เอาไหน คอควาย คอควายเข้านาอยู่ไหนคะ คอควายเข้านา หยิบลูก คอควายเข้านาอยู่ไหนคะ ไหนคอควายเข้านา หยิบ โอ้โห คอควายเข้านาค่ะ โอ้ยไหนดูดิ กินอีกแล้ว กินควายเหรอลูก เอาใหม่ ไม่เชื่อหรอก แม่ไม่เชื่อหรอก หนูอาจจะมั่วนะ ฟุกค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไหน คราวนี้ คอระฆังกับคอคนนะคะ เอาใหม่อ่ะ ไหนคอคนคะลูก คอคนอยู่ไหน ดูก่อนไหนคอคน อันนี้หรืออันนี้ไหนคอคน ไหนคอคนเอ่ย ไหนคอคนคะ ไหนคอคน เหนื่อยคะ อ่ะไหนคอคน หยิบ ไหนคอคน ไหนคอคนคะลูก คอคนอยู่ไหน หยิบหน่อย หยิบคอคนหน่อยค่ะ คอคนค่ะ โอ้โห โอเค อีก อีกทีเดียวค่ะ อีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกครั้งเดียวนะคะ ไหน หนูอาจจะมั่วก็ได้ค่ะ โอเค อ่ะ ต่อไป จอจานกับงองู โอเค ไหนงองูหรอก ไหนงองูคะ งองูอยู่ไหน ไหน ใช่เหรอ ให้อีกทีนึง ไหนงองู ไหนงองู งองูอยู่ไหน <laughs> อันนี้เราไม่ได้มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ <laughs> โอเค เก่งมากค่ะ จับมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ กินงูจะแล้วค่ะ เย้ เย้ มาค่ะ เก่งมากค่ะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอ่ะจบมือแปะแปะโชว์ก่อน จบมือแปะแปะ จบมือแปะแปะ จบมือแปะแปะจบมือแปะแปะโชว์ก่อน จบมือแปะแปะโชว์ บ๊ายบาย